อ๋อ
มันเก้าอี้ฉันไม่สมประกอบเวลาเขย่ามันจะแบบเหมือนจะหักตลอดเวลา
อ่าฮะ อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่สวัสดีคุณผู้
เกลียดตัวเองอะ
สวัสดีครับ
ชมเลยเหรอมึงเลวมากเลยนะคุณผู้ชมนั่งเป็นล้านคนหน้าทีวีสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคะ
สวัส่ดีค่
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเมามัน
ะ เมามัน
สนั่นจอ
สนันจอไม่เอามาพี่เขาสนันไปทำใหม่หนึ่งสองสามเมามัน
<laughs> เมามัน สนั่นจอ
สนันจอลาไปก่อนสวัสดีค่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออ๋อเหรอ
ไม่ถุยเพิ่งเริ่มคุณผู้ชมตั้งหน้าตั้งตาดูรายการนี้มาก
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อยังไงคะ
พอล่าสุดน้องมี message มาบอกว่าน้องเอิร์ธเดินแบบได้เลิศเวอร์เฟอร์บี้มากๆเห็นน้องเอิร์ธเดินแบบแล้วอยากไปจ้างเดินก่อนนอนว่างั้น
ค่ะ ด้างเดินก่อนนอน
<laughs> เดินรอบเตียง แซวเล่นนะ
เป็นคนนั้นคือใครรู้ไหมคะเต้เต้
<laughs> เป็นจิตใต้สำนึกของพี่เองดิฉันแนะนำตัวก่อนดิฉันกระเทยที่ไม่สวยแต่อร่อยเต้เต้ค่ะ
อ้างคนอื่น ค่ะดิฉันนะคะผู้หญิงที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะคะออมค่ะ
และแขกรับเชิญที่น่ารักของดิฉันน้องเอิร์ธค่ะเป็นน้องเอิร์ธที่เรียนแผนกศิลป์จีนนะคะแต่ทุกวันนี้พูดจีนได้แค่สบายดีไหมและตอบไม่ถูกนั่นเองนะ
สวัสดีครับ
ใจหลายอ่ะ
<laughs> ฉันชอบแกล้งเด็กมาก
คิดว่าเต้เต้เป็นผู้หญิงยังไงคะ
ผู้หญิงเหรอครับ
กระสัน
คิดว่าอะไรคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเต้เต้คะลองนิยามสิคะ
สวย เดี๋ยววันนี้ฉันมีเกมให้คุณเล่นคุณต้องตอบดีๆกับดิฉันก่อน
เผ็ดดุมั้งฮะ
เผ็ดดุ
เผ็ดดุ เผ็ดดุไม่ใช่ ใช่ไหมคะเผ็ดดุใช่ไหมคะ อ๋อโอเคทำไมถึงเป็นเผ็ดดุคะคุณน้อง
อืม
ดูจาก
ปาก
ถ้าอ่ะปาก ผิว
ผิวด้วยนะเหมือนกับเผ็ดจน
ผิว
burn
อืมไม่อะไรอย่างนี้
เห็นไหมเอาแรงๆได้เอาแรงๆได้เอาแรงๆได้
เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เอาได้เอาได้ลูก
เอาแล้วไงมันเริ่มเล่นแล้วไง
คือน้องก็อยากเล่นมานานแล้วแหละคงแบบเก็บกดรอโอกาส
มันรอโอกาสอยู่ รอโอกาสอยู่
ซึ่งเดี๋ยวพี่ชงให้ไม่เป็นไร นะ
ดุยังไงอ่ะฉันไม่ทำอะไรเธอ
โอ้โห
ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันน่ะ
โอ้โห
สูง160อ่ะ
จะไล่น้องเขาออกตั้งแต่เทปแรกอ่ะโอ
ฉันทำอะไรเธอเหรอ
้
ฉันทำอะไรน่ะฉันไม่ทำอะไรเลยนะ เอาอีหาค่ะ
กลับมานะคะน้องเอิร์ธค่ะ
ไม่ทำอะไรเนี่ย ครับ
เออโอเค
น้องเอิร์ธวันนี้คุณพี่มีเกมให้คุณน้องเล่น
เล่นเกม
เกมนี้คุณน้องรู้ใช่ไหมว่า
ตีกันอีกแล้ว
คุณพี่เนี่ย เป็นตุ๊ด <laughs> รู้ไหมคะ
แน่นอนฮะแน่นอนฮะ
รู้ไหมคะ
รู้ครับ
เดี๋ยวคุณพี่จะให้คุณน้องเดาว่าจุดไหนเนี่ยเป็นจุด G spot ของผู้ชาย
อธิบายให้น้องก่อนว่าจุด G spot คืออะไรอ้าว
G spot รู้จักไหม คืออะไร
ก็คือ G Sport นี่ฮะ
มันต้องการความหมายมากกว่านั้น G spot คืออะไร มึงไม่ควรจะทำหน้าอย่างนั้นแต่คุณผู้ชมมึงควรจะตอบ
อ่ะ
น้องเขาเขิน
ควรจะตอบเป็นคำพูด
เต้เต้อธิบายให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังส
อ่ะ
ถ้าคุณตอิบไม่ถูกดิฉันจะเปลี่ยนเกมดิฉันมีเกมเยอะมากกว่านี้ให้คุณ
อ่ะครับเป็นเกมฮะ
มันเป็นความเร็วของดิฉันเองนะคะที่เลือกแขกรับเชิญมาแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
อยากแต่ฉันอยากรู้ ไม่แต่ฉันอยากรู
และตอนนี้แขกรับเชิญมันกินโดนัทกันมันไม่ชวนฉันเลย
้
มันทำให้ฉันโมโหนะฉันจัดรายการแล้วไม่มีใครเอาของกินมาให้ฉันกินเอามากล่องมาตั้งตรงนี้ฉันหิว กูหิวมาตั้งตรงนี้เร็วๆนี่ไม่ใช่ปาร์ตี้นะไม่ใช่ปาร์ตี้จะมากินอะไรดูอะไรนะตั้งมาตั้งตรงนี้ฉันหิวกินอะไรกันไหม
ทำไมแกล้งน้อ ง
กินอะไรกินกินเรากินได้
อ่าฮะ
กินได้ไหมคะ จริงเหรอ เขาบอกว่าเอาไปขนาดเนี้ยกินไปเถอะ
มึงอย่าแย่งกูอีก
แกล้งข่าวมาต่อกัน
น้องเอิร์ธ พี่จะไม่เล่นเรื่องนั้นแล้วนะ
ครับ
พี่มีเว็บไซต์เว็บหนึ่ง
อืม
ซึ่งคุณพี่อยากจะบอกว่ามันเป็นเว็บที่ทำนายดวงได้แม่นมากคุณน้องเชื่อเรื่องดวงชะตาหรือเปล่า
อย่าซูมสิซูมตายนั่นเลยดิ
50-50ครับ
50-50ใช่ไหมคุณน้องเชื่อไหมว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมีผลกับคุณน้องมาก
เหรอครับ
จริง
เอ้ยอยากเล่นเหมือนกันจริงป่ะจริงป่ะ
เดี๋ยววันนี้ดิฉันมีเว็บเว็บหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อเว็บว่าเบอร์มงคล
เบอร์มงคล
ดิฉันร้องไห้เลยอะตอนที่เปิดเว็บนี้
ทำไมอ่ะ
คุณข้างเหยียบตีน ไม่เกี่ยวเป็น
อ๋อ
ฉันจะไม่เล่นมุก5 บาท 10 บาทอย่างนี้ดิฉันขอโทษ
เกลียดเพื่อนฉันไหมอ่ะติดมาจากไหนนะ
อย่าพูดอย่าพูดมันเป็นสถาบันการเงินของดิฉันเอง
อ๋อเหรอฮะ
เบอร์นี้ชื่อว่าเบอร์เว็บไซต์นี้ชื่อว่าเบอร์มงคล
อืม
มาแล้วเบอร์มงคล
อืมอะไร
อะไรอ่ะ
ว่าฉันอุตส่าห์แอบกินแล้วซูมหน้า
มันเป็นความสนุกของรายการนี้เองที่หนึ่งแย่งของแฟนคลับมากินนะคะ อ่ะเบอร์อะไร
ศูนย์
อ่ะเดี๋ยวบอกเอ้ยมันก็ไม่ได้ปะวะ
ก็เอ้ย อยากถ้าไม่ให้ออกแอบกระซิบ
บอก 7ตัวหลัง จริงๆมันต้องบอก7ตัวหน้าปะวะแต่พิมพ์ดีกว่ามันให้บอก7ตัวหลังอ่ะ
พิมพ์
ไม่ต้องพิมพ์08ตื้ดไปอีกนะมันพิมพ์ให้แล้วโอเคปะคือหนูควรจะฉลาดในระดับหนึ่งที่กูไม่ต้องพิมพ์แล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวดิฉันจะมาดูว่ามันตรงกับชีวิตคุณน้องหรือเปล่า วิตายเบอร์สวยมากดิฉันขอบอก เบอร์สวยนะ นี่เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รักสวยรักงามมีอารมณ์สุนทรียภาพสูงรสนิยมดีใช้ของแพงแต่งตัวดีเก่งด้านศิลปะมีจินตนาการที่กว้างไกลเพ้อฝันถนัดสร้างสีสันมีความโรแมนติกในตัวเองแต่ขาดความยับยั้งชั่งใจจึงใช้จ่ายมากจริงหรือเปล่าใช้จ่ายมาก
ทำหน้าไม่ถูกเลยเชียว
อุ้ยจริงเหรอ
นี่
คุณผู้ชมค่ะถ้าจะซื้อเด็กคนนี้ไปเลี้ยงนะคะมันใช้จ่ายมากนะคะทางที่ดีอย่าซื้อมาเลยค่ะอย่าจ้างมันไปงานอีเวนต์ต่างๆเพราะมันเคยทำรายการรายการหนึ่งเกือบล่มมาแล้วนะคะรายการกูเองนะคะต่อไปค่ะเป็นคนตามใจตัวเองจนเคยตัวเป็นคนมีเสน่ห์วงเล็บด้านลบ
ฮะ
จริงๆ
อืม
ทำไมวะแต่เสน่ห์มีหรือว่ามัน
คนเรามันก็ไม่ต้องทั้งลบทั้งบวกปะ
ไม่แต่นี้แบบว่าเว็บนี้มีเสน่ห์ด้านลบ
มีเสน่ห์ด้านลบ
ดึงดูดเพศตรงข้ามอยู่เสมอแต่มักผิดหวังด้านความรักจริงหรือเปล่า นี่ดิฉันเดี๋ยวเขามีเขียนคำทำนายว่าส่วนมากจะผิดหวังเพราะอะไรคุณผิดหวังความรักเพราะอะไร
เพราะ ผม ส่วนมากเหรอครับก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ฮะ
ไม่ค่อยมีเวลาให้
อื
แล้วแฟนนี่มีชู้ไหม
ม
มีกิ๊กมีมือที่สามไหม
อืมเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
เขาผมก็ไม่รู้นะครับผมเขาไม่น่าจะมีฮะ
มีใช่ไหม ตายแล้วอีนี่ก็กินตลอดนะคะดิฉันยังเห็นอยู่ด้วยหางตาของดิฉันนะคะเขาบอกว่าคนที่มีเลขชุดนี้เจ้าชู้มาก เป็นคนที่ชอบรักแบบลับๆจริงหรือเปล่า
ก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ป่ะครับ
โอ้ย
อื
คือรักใน
แต่ต้องเป็นแฟนกับคนเสื้อม่วงคนนั้นแน่ๆกล้องซูมค่ะ
ม
ซูมค่ะ คนเสื้อม่วงคนนี้นะคะ
อ่าสู้กล้องนะจ๊ะ
อาจจะเป็น รักลับๆชี้ชู2นิ้วอ่ะหยิบโดนัทขึ้นมา1ชิ้นค่ะโชว์หน่อยว่าดิฉันกินโดนัทหน้าอะไรนะคะ จริงหรือเปล่า
ก็ สมมติมันความรักมันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนครับผมว่า
อืม
เราไปปรับประกาศเพื่อเอ้ยกูคบคนนี้คบคนนี้คือแบบมันก็ มันได้ครับแต่ผมว่าอยู่แบบ เงียบๆดีกว่า
อืมเงียบๆดีกว่า
เรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
แต่เขาบอกว่าเลขตัวนี้มีคนแอบรักเยอะมีคนแอบรักคุณเยอะมากแล้วก็
อืม ไม่ขนาดที่ผิดหวังความรักก็มีคนแอบรัก
ใช่มีคนแอบรักแต่ผิดหวังเพราะเรื่องชู้สาวกับเรื่องความรักไม่สมหวังด้วยเหตุเวลา
อื ม อื
ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะแม่นมากค่ะ
ม
แม่นมากจนดิฉันเนี่ย
อยากเล่นอ่ะ
อ่าบอกเว็บครับบอกเว็บบอกเว็บ
ขนลุกไปถึงแบบ ไม่กูบอกไปแล้วไงเบอร์มงคลไม่ใช่กูบอกกี่รอบฮะสปอนเซอร์กูก็ไม่ได้มึงให้กูอารมณ์ขึ้นอีกแล้วอีเอิร์ธ
บอกเว็บ
ต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะเลขต่อไปนะเขาบอกว่าคุณเนี่ย <laughs> คือเลขอ่ะมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะนี่ว่าขำจังเลยมาทำไมเนี่ยมาขำใช่ไหม มาช่วยเดี๋ยวเทปต่อไปเราจะให้แขกรับเชิญมานั่งข้างหน้านะคะ
อืมไม่
แล้วก็ ถ่ายรูปแบบว่าเห็นตั้งแต่ขนหน้าแข้งไล่ขึ้นมาถึงหน้าแขกรับเชิญเลยโอเคไหม อยู่อีกรออีกเทปหนึ่งโอเคไหมแต่ที่สำคัญมึงเอาเทปนี้ให้รอดก่อนโอเคไหมโอเคนะมึง
โอเคฮะ
ต่อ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 
อย่า ต่อคือคุณผู้ชมค่ะอย่างนี้ค่ะเลขเนี่ย7ตัวหลังเนี่ยมันก็จะเรียงกันใช่ไหมคะแต่วิธีการทำนายตัวเลขนี่คือตัวที่1กับตัวที่2คู่กันอ่ะทำนายว่าตัวที่3กับ1กับ2 2กับ3 3กับ4 4กับ5อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไปเนาะ
อืม
และนี่คือคู่ที่2เขาบอกว่าเป็นคนรักสวยรักงามอันนี้เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมหมดเลยอ่ะ เอาเหมือนเดิมหมดเลยอ่ะ อ๋อมันเป็นเลขสลับกันนี่เนาะ
อืม
6006ใช่ไหม
อ้าว
ทำไมเลขมี6 เยอะจังเลยอ่ะ
สี่ตัว
ทำไมถึงชอบเลขเบอร์ที่มี6เยอะจังเลยอ่ะ
อันนี้พี่สาวเขาซื้อให้ฮะ
เขาไม่ได้คิดอะไรมากว่าเออดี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 เขาบอกว่ามันจะมีเลขคู่66ด้วยเลขคู่66ส่งเสริมทางด้านความน่ารักความอ่อนหวานมองโลกในแง่ดีอารมณ์สุนทรียะเอ้ยมีอีกแล้วอะเห็นไหม
หมายถึงเลขต้องต่อ66เหรอ
รสนิยมดีเข้าใจศิลปะต่อ66ติดกัน ใน ไม่รวม08ตืดนะแล้วก็แบบชุดหลังอะมี66ติดกันหรือเปล่ามีปะ
อืม ไม่มี
มีเปล่า66ไม่มีเลยเหรอไว้เป็นนอก
เอ้า
6 <laughs> กูก็ไม่มีเหมือนกัน
ชอบแบบว่าว่าคนอื่น
66ติด 66ติดกันก็บอกว่าคุณเป็นคนขี้สงสารเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมีเหตุการณ์อะไรที่คุณบอกว่าคุณขี้สงสารน่ะ
อันนี้คือ
นี่มึงยังกินไม่จบอ่ะเอาไปเก็บเถอะค่ะดิฉันเริ่มรำคาญให้กินชิ้นหนึ่ง หยิบไปหนึ่งชิ้นที่คุณอยากจะกิน
วางไว้เถอะวางไว้เถอะเพราะว่ามันมันถือแล้วมันจะเปื้อน
วางไว้ไม่มึงต้องให้เขากินบ้างไม่ใช่มากักอยู่อย่างนี้แล้วหล่อนก็จะกินไป 4ชิ้นเลยไม่ได้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อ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 เหรอ
เราขโมยเขามาเราต้องมีศิลปะ
อ๋ออ๋อ อ๋อต้องมีศิลปะในการขโมย
หยิบไปก่อน1 ชิ้นนี่ฉันอนุญาตให้คุณ
งั้นเดี๋ยวฝากไว้ก่อนชิ้นหนึ่งได้ปะเออโอเคอ่า
อ่ะได้อ่ะมาเอามาคุณพี่มา ไปทานต่อแกล้งเล่นคือดิฉันแกล้งเล่นไม่นึกว่าจะมีคนกินจริงๆนะคะนี่คือเป็นความเลวของดิฉันเองที่แขกรับเชิญคุณดิฉันบังเอิญกินไป
ไม่คือเราก็เห็นว่าทุกคน friendly
เดี๋ยวดิฉันจะแจกเงินให้หลังไมค์นะคะเป็นค่าโดนัทนะคะที่นอกจาก เป็น <laughs> ความน่ารักของรายการเราไม่เป็นไรแต่อย่าลืมเก็บชิ้นนั้นให้นางต่อเพราะนางกินมาแล้วครึ่งหนึ่งขอบคุณโดนัทตาเด็กเปรตนะคะของแท้ข้างกล่องต้องมีเด็กเปรตยืนโบกมือ
ขอบคุณค่ะ
bye bye นะคะ
อ่ะกลับมาที่นี่ค่ะชอบมากเลยนะคะตัวเลข
เหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่าสงสารคนขี้สงสารคุณคะ
ก็ โดยที่เจอบ่อยๆคือที่โรงเรียนฮะอีกแล้ว
ทำไมคุณ
ก็เป็นแม่ค้าครับขายข้าวอย่างเงี้ยแล้วเป็นที่โรงเรียนเป็นแบบขายข้าวเป็นแบบ
ขายหลายๆร้านเรียงกันเป็นแคนทีนว่างั้น
อ่าใช่ใช่แล้วตอนพักเที่ยงครับพวกผมก็แบบเด็กนักเรียนอะก็ไปต่อแถวร้านนู้นร้านนี้แต่ยกเว้นร้านตรงกลางฮะไม่มีใครเลย
ทำไมอ่ะ
คือเขาขายข้าวครับแต่ ผมก็ลองกินนะเพราะว่า เออมันแบบ ไม่ใช่
ไม่ค่อยอร่อยว่างั้น
ใช่ฮะแต่ ผมก็สงสารแล้วเขาทำหน้าตาแบบว่า ทำตาแบบ ยังไงอะแบบน่าสงสารมากครับเห็นเขามองไปร้านอื่นครับว่าเงี้ย
อ๋อ อ๋อเป็นแม่ค้าน่าสงสารที่ทำอาหารไม่อร่อยแต่เสือกเป็นแม่ค้าขายของ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแบบผมแบบ ใช่ฮะ แล้ว แล้วเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงสงสารเขาก็มึงไปเหมาดิอะไร
อ๋อ
เอ
เงี้ยเออแบบให้กูรวยก่อน
อ เออเออเออเข้าใจบางครั้งเราสนับสนุนคนด้วยการซื้อสินค้า
อ่าอ่า
แต่ผมก็ เจอทุกวันก็สงสารทุกวันฮะ
ไม่กินทุกวันร้านคุณป้าเป็นร้านประจำอ๋อไม่กิน
ไม่กินฮะ
แต่คือมันเคยลองกินไหม
เคยฮะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยฮะ
<laughs> แล้วก็เลิกเลย
เลิกครั้งเดียวครั้งสุดท้าย
<laughs> แล้วมึงบอกว่ามึงสงสารไงกูนึกว่ามึงกินเหมาทั้งเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็สงสารไงครับแต่
เราก็ต้องสงสารตัวเองนะบางทีอ่ะ
ใช่
จริงๆเราอยากช่วย
<laughs>
ใช่
เหลือคนอื่นเราต้องสงสารตัวเองด้วยอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนไง
แต่ถือว่าคนทั้งโรงเรียนทำถูกถือว่าเป็นการไม่สนับสนุนอาหารไม่อร่อย <laughs> การไม่ซื้อแล้วถ้าเกิดว่ามึงอร่อยทำไมมึงไม่แดกเองว่ามันอร่อยหรือเปล่าก่อนให้เด็กกินทำไมมึงไม่ชิมก่อนใช่ไหมคะ
เฮ้ยนั่นมันอาจจะเป็นรสที่เขารู้สึกว่ามันอร่อย จริงๆนะ
หรือเคยถามไหมว่าอาหารอร่อยหรือเปล่า
ไม่กล้าถามอ่ะ
จริงเหรอพี่เวลาซื้อของพี่ถามนะป้าคะขนมอร่อยไหมคะ ป้า
แล้วป้าก็จะพูดว่าอร่อย
แล้วเราก็จะบอกอ่ะอร่อยไม่เก็บไว้กินเองอะคะ แล้วป้าก็จะเริ่มล่าสุดผัดไทยประตูผีกูเกือบโดนตะหลิวกับ เคยกินไหมผัดไทยประตูผี
เคยอุ้ยน้ำส้มอร่อยมากเป็นน้ำส้มที่อร่อยที่สุดในโลก
เคยเห็นเวลาเขาผัดไหม
ฮะ
เคยเห็นเวลาเขาผัดไหม
ไม่ไปดูกินอย่างเดียว
ผัดไทยประตูผีแล้วก็เขาจะใช้ถ่านแล้วเขาจะมีเร่งไฟแล้วเขาผัดทีนึงหลายกล่อง
อ๋อแบบจ้อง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 เงี้ย
กูเกือบโดนทั้งหม้อค่ะ
ทำไมคะไปปากหมาใส่เขาใช่ไหมคะ
ไม่กูก็ถามเขาอ่ะอร่อยไม่เก็บไว้กินเองอะคะ
แล้วจะผัดไทยเดี๋ยวผัดไทยประตูผีอร่อยมาก
เป็นความเลวของมึง อร่อยมาก
แล้วมันจะมีน้ำส้มเหมือนเอาส้มแบบทั้งลูกอะใส่ไปแล้วก็ปั่นอร่อยมากแต่ราคาแบบ120
แพงมากจริงแต่อร่อยเนาะ
เออ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
พูดถึงแม่ค้าจะมีอีกอันนึงขอนอกเรื่อง
หิวเลยอ่ะ คุยต่อนี่หิว
จะมีแม่ค้าที่แบบเวลาเราซื้อเสื้อยืดอะ เอ้ยตัวเนี้ยเออเสื้อเนี้ยซักไปแล้วมันจะหดไหมหรือว่ามันจะแบบเสียทรงไหมไม่เสียค่ะที่พูดอย่างเงี้ย ยืดหมด <laughs> คือยืดหมดคือบอก
ไม่อีดอกคือไม่หดแต่อีดอกยืด
เออไม่ยืดไม่หดเนี่ยใส่ไปดีมากเลยนะแล้วก็จะมีอย่างนี้แม่ค้าจะมีทริคอย่างนี้ค่ะเวลาต่อราคาอุ้ยเนี่ยสมมุติว่าราคาแบบ250
มันถูกของมันมันไม่หดมันยืด อืม
เราก็เลยต่อแบบ230ได้ไหมโอ้ยเนี่ยรับมาเนี่ยขายต่อกำไร10 บาทเองเอ
อุ้ยถ้ามันกูไต่ต่อ150
อ เออนั่นแหละสมมุติแล้วก็ อย่าต่อเลยช่วงเนี้ยของมันแพงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเทคนิค
ย้อนกลับมาที่คุณน้องที่เป็นคนใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยเคยซื้อของจากตลาดนัดแล้วต่อบ้างไหม
อ่ะ
เคยครับ
ต่อยังไง
ต่อยังไงสมมติพี่เป็นแม่ค้า
วิธีการต่อจะต่อยังไงสมมติว่าหนูอยากได้หมอนมินนี่สีชมพูลายจุดอันนี้มากหนูอยากได้มากเพราะว่าสมมติว่าคุณพี่เป็นแฟนคุณน้องแล้วก็อยากได้หมอนจังเลยตัวเองซื้อให้หน่อย แล้วตังค์บังเอิญไม่มีด้วยไงมีน้อยด้วยแต่ต้องซื้อให้แฟนอ่ะต่อสิ
พี่ครับอันนี้ขายเท่าไหร่ฮะ
199อุ้ยถูกแล้วนะเนี่ยรับมาเนี่ยอย่างดีเลยจากเกาหลีงานเกาหลี
โอ้ 180ได้ไหมฮะ
185ละกัน นะลดสุดๆแล้วจริงๆกำไรไม่ค่อยม
โอ้โอ้โอ้พี่เดี๋ยีวผมซื้อให้เดี๋ยวผมไปมาไปบอกเพื่อนว่าอันเนี้ยดีจริงผมมาให้ก็ได้
185จริงๆลดไม่ได้แล้วเนี่ยราคาเต็มเนี่ยรับมานะไม่กี่บาทเนี่ยได้กำไรนิดเดียวเองวันนี้ขายก็ไม่ค่อยได้นะ
อืม
180เถอะครับเดี๋ยวผมบอกเพื่อนให้
อุ้ยนี่งานเกาหลีเลยนะแพงมาก
พี่ฟังเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนให้มาซื้อเยอะๆเลยโอเคป่ะขอ
อ่ะ เออ
อุ้ย
วันนี้วันเดียว180
ค่าที่ป้ายังไม่ได้เลยลูกนะ
นอกนั้น นอกนั้น 185
เราอยากได้มากเลยอะซื้อเลยเราอยากได้อะ
นะนะครับ
อ่าเท่าไหร่นะเท่าไหร่เท่าไหร่
180ครับ
อ่ะ180ได้อ่ะ
เออ
อ่า
180อ่ะ
เป็นงั้นไปฮะ
เออประมาณอย่างนี้เนาะก็ต่อแบบงุ้งงิ้กับ
ใช่
199 180เองอ่ะ
คืองุ้งงิ้กับแม่ค้าคือวิธีการคืองุ้งงิ้งไปเรื่อยจนแม่ค้ารำคาญเออมึงเอาไปเถอะกูเบื่อมึงแล้ว
เนื้ออีเต้นี่หนักกว่านี้อีกนะ
แล้วก็ให้ไปเลย บ้าฉันไม่เคยต่อของเลย
สมัยตอนปีหนึ่งปีสองหยุดตอนปีหนึ่งปีสองหยุดเลยนะตอนปีหนึ่งปีสองไปซื้อ
<laughs> อย่าเผาฉัน
เสื้ออะไรไม่รู้ว่ามันลดมันต่อแบบน่ากลัวมากอะแล้วลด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 อีกลดลดไม่ไม่ไม่ลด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 อย่างเงี้ยจนสุดท้ายไปค่ะลดก็ได้แล้วมีครั้งหนึ่งค่ะไปแถวอนุสาวรีย์นางหยิบของหยิบเสื้อผ้าเชื่อไหมว่า ดิฉันก็เดินดูของอยู่นางก็ถือมันจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบเป็นหุ่นอะ แล้วนางอยู่ดีเต้เต้ก็หายไปแล้วสักพักเต้เต้วิ่งกลับมาพี่คะหุ่นนี่ร้านคือหยิบไปทั้งหุ่นคือหยิบติดมือแต่หยิบไปทั้งหุ่นอะ
อ่า
หุ่นที่มันใส่ คือหยิบติดไปทั้งหุ่นนะคุณแล้วก็เดินกลับมาด้วยความตกใจว่าแบบ หนูหยิบของร้านไหนมาคะพี่
มันเป็นความเร็วของพี่เองที่เวลาคุณเคยเป็นไหมเวลาที่อนุสาวรีย์มันจะมีเสื้อผ้าหลายๆร้านแล้วแม่งก็จะแขวนเป็นหุ่นตัวนี้สวยมากคุณพี่ดิฉันหยิบมาทั้งหุ่นเลยอุ้ยสวยแล้วก็ยืนติดมือไปร้านอื่น
หยิบทั้งหุ่น
เออเหมือนกระทั่งเจอเสื้ออีกร้านหนึ่งสวยมากแล้วนึกได้อ้าวเสื้อร้านไหนคุณพี่นี่เสื้อร้านไหนคะพี่หนูไม่ได้ขโมยนะคะเสื้อร้านไหน
แล้วแบบ แล้ว คุณต้องคิดอนุสาวรีย์สมัยแบบว่ายังไม่ได้ปรับปรุงเหมือนตอนนี้คือไอ้ตรงลานตรงข้างหลังอะ
อายมาก อายมาก
แล้วแบบพี่คะอย่างเงี้ยคือแม่ค้าก็แบบว่าอะไรอะแต่คือ
มายังไง
แต่นางเป็นคนดีนะ ก็แบบ
ไม่จริงๆขโมยมันก็ได้แต่ขโมยทั้งหุ่นมันเหี้ยไป
ไม่คือแต่หน้านางตลกอะหน้าอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่ไม่ได้ปากอย่างงี้นะคือหน้าอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นหุ่นนะแล้วชุดกระโปรงมันมาแล้วก็แบบพี่คะอย่างเงี้ย
<laughs> และกระโปรงมันก็จะอุ้ยอยากให้เห็นจังเลยอ่ะ ดูงี่เง่าเนาะ
โอ๊ยเหนื่อย ทำไม่จะทำจริง
ความเลวของดิฉันเองอ่ะต่อในเบอร์มงคล
ๆอ่ะต่อเฮ้ยเอาเบอร์เราได้ไหมเราอยากเล่นอ่ะ
เดี๋ยวอีนี้ยังไม่เสร็จเอาแขกรับเชิญก่อน
โอ๊ยอ่ะ
ความเลวของอีนี่นะ
ฮะเขียนไว้ฮีเลยเหรอ
คือเป็นพวกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดิฉันเพิ่มเองเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แนะนำว่าคุณควรจะสนุกให้น้อยลงจริงจังกับเรื่องบางเรื่องให้มากขึ้นชีวิตคุณจะสมบูรณ์แบบ
อุ๊ย
นั่นหมายความว่าเวลาคุณทำงานอะไรคุณจะเล่นตลอด
จริงเหรอ
หรือเปล่า เวลางานทางการคุณก็จะต้องเป็นตัวเองจะต้องเล่นตลอดคุณไม่ค่อยเครียดอะไรกับงานสักเท่าไหร่
อ่า
เอาความจริงอย่าแอบ ดิฉันเห็นอะไรบางอย่างในปากคุณเวลาคุณมีพิรุธ
มันก็มีบ้างฮะก็คือแบบเออเล่นบ้างทำบ้างเงี้ยก็ปนๆกันไปแต่ถ้างานอะไรที่แบบสำคัญจริงๆอ่ะก็ทำครับทำมากกว่าเล่น
เขาบอกว่าคุณนี่มีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม่ขาดเลยนะแล้วก็เงินเนี่ยใช้เก่งมาก นี่ทำไมวนเรื่องเงินอีกแล้วเนี่ย
ก็คือเหมือนกับว่าเงินเยอะแต่เอ้ย
เออ
คือมีเงินเข้ามาแต่ก็ใช้จ่ายเยอะประมาณนี้ป่ะ
เออ อืม เลิศอะผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ระมัดระวังตัวดีไม่ไว้ใจใครง่ายๆเรื่องจริงเหรอ
ก็ระดับหนึ่งครับ
ระดับหนึ่งนี่คือยังไง
ไว้ใจไหมอย่างเงี้ยไว้ใจไหม
ไว้ใจไหม เอาจริงๆไม่กวนตีนออกรายการ
อย่างเงี้ย
ยังฮะ
ทำไมคะ
ก็ กี่ชั่วโมงครับที่ทำรายการด้วยกัน
อ๋อแปลว่าเอามาตรวัดของเวลาเป็นส่วนของการไว้ใจ
อืม
แล้วคุณคิดว่าคนควรจะคบกับคุณนานเท่าไหร่คุณถึงจะไว้ใจเขา
ก็
หรือต้องไว้ใจก่อนถึงจะคบ
ต้องเอากันก่อนสักคืนนึงอ๋อไม่ใช่
ใช่ฮะไม่
ตีไม่ให้ตีให้ตีตีให้ตี
อะไรนะคะ
ก็ พูดคุยอย่างเงี้ยฮะคือแบบอยู่ด้วยกันแบบ คือแบบว่า
นี่กูไม่คุยกับมึงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
กูแหกปากกันถึงหูเลยอีเอิร์ธ อีห่า
ไม่ใช่ฮะคือหมายถึงว่าทำอะไรด้วยกันคือแบบ
<laughs> อ๋อโอเค
ทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยจนแบบเราเริ่มแบบว่า
อ๋อ
ไม่ตลกคนละเรื่อง
อะไร
น้องบอกพูดคุยน้องพูดไม่ชัดได้เป็นยินเป็นอย่างอื่น
อ๋อ
อ่ะช่างมันกลับมา
เออเออเออต่อต่อต่อ
อ่ะ
เขาบอกคุณนี่เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลวางแผนระยะยาวคิดมากจริงจังกังวลเรื่องอนาคตจริงเหรอ
จริงครับ
ทำไมอ่ะดูแต่ด้วยคุณเป็นลุกคุณเป็นคนเล่นๆไงทำให้ฉันเอออนาคตคุณยังไง
กลัวอะไรมั่งอนาคตเช่น เช่น
เช่น สมมติผมอย่างเช่นเรียน คณะนี้แล้วจบไปแล้วกูจะเรียนอะไรวะอะไร
อืม อ
อืม
ต่อเงี้ย
จะทำงานอะไรจะ
ื ม
ใช่ฮะสมมติถ้ามันไม่ดีก็ทำยังไงดีคือแบบ
หากินยังไง
อืม
รู้สึกคิดในตลอดว่าทำยังไงควรจะทำยังไงในชีวิต
อืม
พรุ่งนี้คุณทำยังไงวันต่อไปคุณทำยังไงอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วคุณน้องจัดการกับความเครียดตรงนั้นยังไงอ่ะ
นอนฮะ
เฮ้ย
ช่วยได้นะ
จริงฮะนอน
คนบางคนน่ะนอนไม่หลับถ้าเครียดแต่คนบางคนเครียดแล้วหลับ
ผมว่า
อืม
คือหลับ
ผมเครียดแล้วหลับนะ
อืม
ดี
จริง
แล้วเราเคยคิดจะแก้ไขปัญหาไหมหรือว่า
ดีดี หรือหลับอย่างเดียว
หรือหลับอย่างเดียวจนถึงทุกวันนี้
<laughs> มันก็ต้องคิดครับเพราะว่าทุกอย่างที่มีปัญหาเราก็ต้องแก้ไขใช่ไหมฮะก็
อืม
แก้ไขไปแนวหน้าก่อนถ้ามันไม่ได้จริงๆก็แนวหน้าก่อนนะฮะ
อืม เล
อื
แล้วค่อย
ิศ อืม
ม
ในเนื้อที่หลัง
เขาบอกว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์การแต่งงานแบบสายฟ้าแลบเลยนะ
ดีดี นี่
อันนี้ทองหรือเปล่าไม่ใช่
วิแรง
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ฮะ
ทำให้ดิฉันรู้ว่าคนที่เขาคบต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนนะครับเพราะเขาพูดเรื่องทองขึ้นมา
อุ้ย ไม่แน่นะ
<laughs> ไม่แน่เหรอ
ก็พูดเป็นอย่างนั้นแหละ
เออเอาจริงๆเปิดใจ
ฮะ
ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง
ผู้หญิงดีครับ
ทำไมคะ
เอาก็ต้องแต่ง
เป็นความเลวของดิฉันที่เวลาผู้ชายบอกว่าชอบผู้หญิงแล้วกูจะถามว่า
ต้องยัดเยียดต้องยัดเยียด
ทำไมคะแล้วผู้ชายก็เอ๊ะกูผิดตรงไหนที่กูชอบผู้หญิงมึงอะผิดมึงเป็นตุ๊ด
ทำไม
ผู้ชายก็จะเริ่มคุยเออกูผิดหรือเปล่าที่กูชอบผู้หญิงทำไมคุณชอบผู้หญิงคะ
ตั้งสติดีๆแล้วตอบมันไป
ตั้งสติดีๆ
ทำไมครับผู้หญิงก็สัญชาตญาณมั้งครับ
อืม
สัญชาตญาณ
ก็คือ ก็ผู้หญิงอะฮะ
มี
อืม
ยังไงก็ผู้หญิงอะ
จิ๋ม ถ้าวันหนึ่งคุณเจอผู้หญิงที่เหมือนผู้หญิงมากแต่คุณมารู้ทีหลังว่าเขา เคยเป็นเพศเดียวกันกับคุณมาก่อน คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อไปจะเป็นยังไง
อืม
เรียบง่ายไหมหรือว่าจะขรุขระกันเลย
ผมว่า
มันมีดาบฟาดฟันกันตลอดเวลา
มันต้องดูที่เวลาปะครับคือแบบเวลาคือ ช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมี
อ่ะ
ความทรงจำมีอะไรเก็บไว้บ้างคือเราจะใช้ตรงนั้นนะฮะมาคิดอีกทีว่าเอ้ย
ค่ะ
มันก็คือ แค่นี้อะไรเงี้ยคือเราคิดถึงเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันดีกว่า
อ๋อคุณกำลังบอกว่าเรื่องเพศไม่สำคัญสำหรับคุณถ้าคนที่คุณนึกว่าเป็นผู้หญิงเข้ามา อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ฮะถึงนึกว่าผู้หญิงนะฮะ
นึกว่าผู้หญิง
ต้องนึกว่าผู้หญิง
ฉะนั้นต้องเนียนนะคะเพื่อนๆค่ะ แนะนำว่าต้องเนียน
อ้าว
นะคะเจม่วงต้องเนียน
ถาม
ต้องเนียนเจม่วง
ถามน้องเอิร์ธดีกว่า
ว่า
น้องเอิร์ธเห็นพี่ออมไหมคะน้องเอิร์ธคิดว่าพี่ออมเนี่ยเป็นเพศอะไรคะ
<laughs> ไหนไหนพี่อามึงบอกว่ามึงอ่ะรับผู้หญิงอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ผู้หญิงนะครับ เราก็ผู้หญิงนะครับ
ดูนม ดูหลายๆอย่างดูหน้าดูโหนกดูขนหน้าแข้งดูขนจักแร้ <laughs> ดูว่าคนนี้เนี่ยใช่เหรอ นางอาจจะเทคยาคุมตั้งแต่ตอนเด็กก็ได้นะ
ผู้หญิงครับผมว่าผู้หญิง
อืมโอเคถือว่าโอเคนะ รู้ไหมว่าเคยไปรายการหนึ่งกับเต้เต้
ฮะ
ไปรายการหนึ่งตัวย่อ
ชื่อรายการทอรอก็ทอรอ
เออ
<laughs> เป็นรายการที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะ
<laughs> นะคะเออเคยไปกับเต้เต้ไปกันสองคนเป็นรายการวาไรตี้ มี
บ้ารายการเรียลลิตี้เกมโชว์
ไม่เป็นไรไม่ใช่เราสองรายของเราอะที่เราเอาไปโชว์
อืม
มีประชาชนกลุ่มหนึ่งเข้าใจว่า เป็นกระเทยสองคนไปออกรายการ
ฮะ
ถือว่าน้องตาถึงนะคะ เคยเข้ามหาลัยไปปีหนึ่งตอนนั้นดิฉันขึ้นปี3แล้วก็มีน้องปีหนึ่งหลายๆคนเข้าใจว่าดิฉันแปลงเพศแล้วเหมือน
จริงๆ
อืม
หน้าคุณให้ด้วยไง
อืมสวยไง
เหมือนดิฉันเนี่ยคือเป็นผู้หญิงไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ถาม
อืม
เขาจะอ๋อผู้หญิง
ดี ดีนะคะดีดี
แต่ก็ทุกคนก็จะสังเกตเวลาดิฉันเข้าห้องน้ำชายและยืนเยี่ยว เป็นเรื่องปกติมากๆนะคะทุกวันนี้ยืนเยี่ยวหรือเปล่าคะ
เอา
นั่งมั้งครับ
มักจะยืนเยี่ยวในโถที่แบบยิงเข้าไปในช่องหรือต้องปิดประตูก่อน
ถ้ารีบๆอะฮะแบบ ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
รีบๆพี่ก็ยืนเยี่ยวลูกรีบๆพี่ก็ยืน
เพราะ ถ้าแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยผมก็
เอาไลฟ์สไตล์ดีกว่าไลฟ์สไตล์คุณน้อง เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคุณพี่เวลาเยี่ยวอ่ะคุณพี่เดินเข้าไปแล้วก็เอาปัสสาวะคุณพี่ปล่อยยังไงต้องเข้าไปในห้องน้ำล็อกก่อนหรือว่าตรงไหนก็ได้ที่แบบว่าเป็นโถฉี่
ปัสสาวะไหมบางทีน่ะ
แล้วแต่อารมณ์เอาคุณน้องล่ะ
ผมเวลามากกว่าครับ
ทำไมอ่ะถ้ามีเวลาแล้วยังไง
ถ้า
คนต้องถามเรื่องเนี้ย
ทำไมดิฉันอยากรู้ อย่าบอกคุณไม่อยากรู้คุณกำลังจะละเลยเลือกใกล้ชิดว่าผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดรักการยืนเยี่ยวกับโถฉี่หรือเข้าห้องน้ำแล้วล็อกกลอน
สงสารน้อง ไม่เคย ไม่ จริงเหรอจริงเหรอมันเป็นรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอไม่เคยสังเกตไม่เคยสนใจ
มันใช่มันเรื่องละเอียดอ่อนเห็นไหมมันมีความประหลาดใจอยู่เสมอ
จริงเหรอ
คุณยังไม่ตอบดิฉันดิฉันรอมันนี่จะ2เบรกแล้วนะคะ
อ่าครับผมก็ ส่วนมากจะยืนฮะ ถ้าแบบวันไหนที่แบบมีเวลาก็เข้าไปแบบ
อืม
บางทีก็ อะไรเงี้ย
เข้าไปชักว่าวในห้องน้ำ
ในห้องน้ำ <laughs> เข้าไปในห้องน้ำฮะอืมฉี่
อ๋อโอเคเข้าไปฉี่ใน
มีไม้
ใช่ครับ
ห้องน้ำ
ตีไหมไม้ตีอยู่ไหนนะไม้ตีไม่มีแล้วใช่ไหม
ทุกคนเริ่มเอามาแล้ว แฟนคลับโยนมาให้เลยนะครับเป็นไม้รูปดอกกุหลาบนะคะ
มีไม้ตีนะคะ
เอาไปเลย
สุภาพไปไหมอะตีด้วยกุหลาบอะ
นะคะ แล้วกูจะให้มึงตีกูทำไมเนี่ยคือคำถาม
เอออ่ะ
อ่าดิฉันมีคำถามอีกคุณขา
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องราวการเมาส์กัน
อันนี้หมดแล้วเหรอ
เพราะว่าเราคุยกันเรื่องคุณน้องมามาก พอจนเราไม่อยากจะรู้เรื่องอะไรกับผู้ชายคนนี้แล้วแต่เราอยากจะรู้ทัศนคติของเขา
ครับ
กับสังคมดารานางแบบเนี่ยเบื้องหน้านี่สวยงามคุณผู้ชมขาแน่นอนเบื้องหลังมันก็อาจจะแตกต่างไปบ้าง
เบื้องหลังอาจจะเป็นอย่างนี้หรือยิ่งกว่านี้
นี่เบื้องหน้าเรากำลังออกทีวีอยู่
อืม
แต่คุณคิดไหมว่าเบื้องหลังเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันในวงการเนี้ย
เบื้องหน้ายังขนาดนี้นะ
อะไรดึงดูดทำให้คุณอยากจะทำงานในวงการเนี้ยเอาจริงๆ
ผมมันเป็นประสบการณ์ครับชีวิต
ประสบการณ์
ประสบการณ์ชีวิตหนึ่งอีกชีวิตครับในชีวิตที่แบบ
คุณไม่คิดจะไปขายไอติมทอดข้างทางมันก็ประสบการณ์ของคุณเหมือนกันนะ
อะอะไรก็ไม่ไหวมั้งครับ
ทำไมถึงไม่ไหว
มันไม่ใช่ทางครับพี่
ไม่ใช่ทาง คิดว่าแต่น้องเขามีความสามารถในการเดินแบบที่ฉันเห็นแล้วคุณออม
อืม
มีความสามารถในการทำอะไรบ้างทั้งชีวิตที่คุณพบเจอมา22 ปีแล้ว
ฮะ
ความสามารถพิเศษของคุณคืออะไรได้บ้าง
หมายถึง ของดิฉันใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าอันนั้นคืออะไรอะอย่างแน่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 เลยเนี่ยที่แบบมั่นใจว่าเลิศคือรำรำตีขิมนี่ไม่น่า
ใช่ อืม หน้าศพอะไรอย่างเงี้ยเปล่าไม่ใช่ลำ
ไม่รำเลยเป็นนางรำสมัยก่อนเป็นนางรำ
มีชุดเพลงอะไรบ้างที่แบบว่าลำแล้วจี๊ดอาจารย์ต้องแบบลุกขึ้นมากรี๊ดหน้าเวที
รำรำอะไรอ่ะพวกเซิงแล้วก็รำถวายพระพร
ลำถวายพระพร
เออ
อ่ะแล้วคุณน้องล่ะความสามารถพิเศษอะไรนอกจากเดินแบบอ่ะ
ผมก็เหรอ ผม
บาส
ก็เล่นบาสนะฮะ
นอกจากเล่นบาส
ก็เล่นบาสใช่ไหม การแสดงบ้างครับ
การแสดงเหรองั้นครั้งหน้าเราจะมาดูการแสดงของน้องกัน
อุ๊ย
ซึ่งเราจะมา improvise คือการต่อบทสดนะฮะแล้วก็แน่นอนเพื่อนสนิทของดิฉันคนนี้
ไม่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 ไปกินโดนัท
เขาเป็น หนึ่งในนักแสดงที่เรียกได้ว่าถูกจับตามองมากที่สุดในช่วงหนึ่ง
ฮะ
เพราะว่าครั้งหนึ่งเขา เอากับผู้กำกับนั่นเอง <laughs> พูดเล่นนะคะแต่ไม่มีอะไร
ดิฉันเป็นผู้กำกับเองนะคะ <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวครั้งหนึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าน้องคนนี้เนี่ยจะอะไรยังไงหมูไก่กุ้งกับการแสดงว่าเขาสามารถเล่นเป็นแฟนหรือเล่นเป็นแม่เล่นเป็นพ่ออะไรกับใครได้หรือเปล่า
เป็นแม่นะคะเดี๋ยวน้องจะเล่นเป็นแม่นะคะ
ว่ากันไปวันนี้เวลาของเราหมดแล้วกับดิฉันกระเทยที่ไม่สวยแต่อร่อยเต้ๆค่ะ
อ่ะ แค่ดิฉันผู้หญิงที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วจะชื่อว่าออมนะคะ
และแขกรับเชิญที่น่ารักของดิฉันน้อง
เอิร์ธครับ
เอิร์ธนะคะ ถ้าคุณต้องมีคำนิยามเอิร์ธนักแสดงเอิร์ธดีเจเอิร์ธนายแบบคุณอยากคำว่าเอิร์ธอะไร มึงอย่าตอบมึงอย่าคิดนานเวลากูจะหมด เอิร์ธ
เอิร์ธ ตึงตุ้ยฮะ
ตึงเป็นคำที่เร็วแล้วไม่มีใครรู้นอกจากตัวมันเองและใครที่สามารถฟังคำพูดของมันอีกครั้งเข้ามาเลยค่ะ facebook.com/vlikechannel นะคะหรือว่าจะเป็น youtube.com/vlikechannel นะคะ
ค่ะใครอยากดูน้องเอิร์ธตึงตุ้ยนะคะ เรามาดูได้นะคะข้างล่างน้องเอิร์ธตึงตุ้ยนะคะ
เป็นความเร็วของดิฉันเองที่เอาแขกรับเชิญมาโดยที่ไม่ได้สแกนนะคะ
โอเคค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในสัปดาห์หน้านะคะกับน้องเอิร์ธตึงตุ้ยนะคะ
ในรายการเมามัน
กับรายการ สนันจอ
สนั่นจอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ